สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เดือดมาจากไหนฮุนเซนสับนโยบายพรรคก้าวไกล ชี้ผู้ชนะเลือกตั้งไม่ได้เป็นนายกเสมอไป นายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แสดงปฏิกิริยาไม่พอใจนโยบายแรงงานต่างด้าวของพรรคก้าวไกล ที่คว้าชัยศึกเลือกตั้งของไทยในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม พร้อมระบุชัยชนะในศึกเลือกตั้ง ไม่ได้หมายความว่าจะได้ก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรีเสมอไป ระหว่างพบปะกับคนงานในโรงงานราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ที่สวนอุตสาหกรรมคำตั้นในจังหวัดกันดาร นายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวว่า แผนการใดๆที่จะขับไล่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานกัมพูชาลาวและพม่า อาจก่อผลกระทบหนักหน่วงไม่ใช่แค่กับเศรษฐกิจของสามประเทศแต่ยังรวมไปถึงเศรษฐกิจของไทยที่จ้างแรงงานต่างด้าวด้วย ภายใต้รัฐบาลรักษาการที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลายล้านคนได้รับอนุมัติสถานะถูกกฎหมาย แต่หากพวกเขาถูกขับไล่มันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทย นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเน้นย้ำว่านโยบายนี้จะไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของไทย นอกจากนี้แล้วฮุนเซนยังได้แสดงมุมมองต่อสถานการณ์ทางการเมืองในไทยในปัจจุบันโดยบอกว่า พรรคที่ได้รับชัยชนะ ควรมองไปไกลกว่านั้น เนื่องจากการชนะเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าคุณจะกลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องได้เสียงขั้นต่ำ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงสำหรับจัดตั้งรัฐบาล ไม่ใช่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ส่วนคุณเปิ้ลไอรีนโดนตัดสิทธิ์ขึ้นเวทีร้องหลังโพสต์คัดค้านแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง หลังจากที่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองรวมถึงการคัดค้านการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดเปิ้ลไอรีนสีแก้วได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าตนถูกตัดสิทธิ์ในการขึ้นร้องเพลงในงานงานหนึ่งจึงไม่ได้ไปร่วมงานตามที่เคยแจ้งไว้กับสื่อมวลชนว่าจะให้สัมภาษณ์ประเด็นต่างๆในงานพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ไปงานเพราะหนีสื่อหรือขาดความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองแต่อย่างใดขอใช้พื้นที่ชี้แจงนิดนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เปิ้ลเพิ่งทราบว่างานคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันนี้ซึ่งมีรายชื่อเปิ้ลในหมายเชิญสื่อเปิ้ลไม่ได้ไปแล้วนะคะเพราะโดนตัดสิทธิ์ขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลง ซึ่งก็เข้าใจเจ้าของงานดีที่ชี้แจงเพราะหลายวันมานี้มีพี่ๆน้องๆสื่อมากมาย โทรมาขอสัมภาษณ์ซึ่งเปิ้ลแจ้งไปว่าขอเจอพร้อมๆกันในงานวันนี้เนื่องจากประเด็นที่สื่อจะถามค่อนข้างเปราะบางและอาจกระทบเป็นวงกว้างจึงจะขอพูดทีเดียวพร้อมหน้ากันค่ะจึงขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันว่าเปิ้ลไม่ได้มีเจตนาไม่ไปงานวันนี้เพราะหนีสื่อหรือขาดความรับผิดชอบต่อคำพูดต่องานที่เปิ้ลรักแต่อย่างใด จากหัวใจเลยนะคะอยากบอกว่าสำหรับเปิ้ลช่างแสนคุ้มค่าแล้วในชีวิตนี้ถึงวันนี้เสียงเพลงบางความศรัทธาและบางโอกาสของเปิ้ลจะดับลงแต่อีกฟากเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีกำลังดังกระหึ่มขึ้นกว่าเดิมและคนไทยทุกๆคนกำลังได้เห็นสิ่งที่ขาดหายมานานคือใบหน้าที่ภาคภูมิใจในเชื้อชาติตนของเด็กๆตามโรงเรียนและคนไทยเกือบทั้งชาติกำลังพร้อมใจกันร้องเพลงชาติและยืนตรงเคารพธงชาติด้วยหัวใจอันทรงพลังด้วยความรักและสามัคคี การได้ยินเสียงคนไทยพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญที่มาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักความศรัทธาและความเชื่อมั่นว่ายิ่งนานวันเสียงที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นจะยังคงกระหึ่มยิ่งยิ่งขึ้นทุกวันรู้สึกคุ้มในการเกิดแล้วชื่อเสียงเงินทองเท่าใดก็แลกไม่ได้ช่างคุ้มค่าหาที่สุดไม่ สิบปีก่อนใน เฟซบุ๊ก นี้เราเขียนไว้ว่า เคยได้ยินว่าถ้าเก็บเหรียญที่ตกขึ้นมาจะโชคร้ายถ้าเป็นจริงเรายอมโชคร้ายอย่างไรก็ได้แต่เราจะยอมให้ใครมาเหยียบมาข้ามคนบนเหรียญนั้นไม่ได้ค่ะ แฮชแท็ก ฝากไว้ให้คิด แฮชแท็ก เซฟ หนึ่งหนึ่งสอง ปกป้องสถาบัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ